สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนเลยนะคะ วันนี้เด็กๆมาพบกับ Teacher โบในวิชาอาเซียนค่ะ วันนี้ Teacher โบจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอะไร เอ๊ยยังไม่บอกดีกว่า ให้เด็กๆติดตามและดูเองดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะ Teacher อยากจะรู้ว่าใครเอ่ยที่เป็นเด็กที่ช่างสังเกตที่สุดเด็กๆห้องไหนนะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะว่า Teacher จะสอนเรื่องอะไร อุ๊ย อุ๊ย เมื่อเด็กๆเห็นรูปธงชาติของทั้งสองประเทศนี้แล้ว มีใครรู้บ้างคะว่าเป็นธงชาติของประเทศอะไร เอ๊ะเด็กๆช่วย Teacher คิดได้ไหมนะ หมายเลขหนึ่งประเทศอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าได้ยินเสียงเด็กที่ตอบถูกแล้วค่ะ ประเทศแรกนั่นก็คือประเทศมาเลเซียนั่นเองนะคะ หมายเลขหนึ่งคือธงของประเทศมาเลเซียค่ะ เอ๊ะแล้วหมายเลขสองล่ะ เป็นธงของประเทศอะไรคะ เด็กๆลองสังเกต สัญลักษณ์บนธงแล้วก็สีสันดูสิคะ เอ๊ะคุณคุณไม่เอ่ยว่าเป็นธงของประเทศอะไร ใครตอบได้ยกมือค่ะ ถูกต้องค่ะ ธงหมายเลขสองนั่นก็คือประเทศเมียนมาหรือพม่านั่นเองนะคะ เด็กๆรู้หรือยังเอ่ยว่าวันนี้ Teacher จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร Teacher คิดว่าต้องมีเด็กๆตอบได้แล้วแน่นอนเลยค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธงชาติมาเลเซียและเมียนมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ Teacher จะพาเด็กมารู้จักกับธงชาติค่ะ ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่ามีสีมีสัญลักษณ์มีลักษณะอะไรบ้างแล้วช่วย Teacher ตอบด้วยนะคะ ประเทศแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันนั่นก็คือธงของประเทศมาเลเซียค่ะ
ธงชาติของประเทศมาเลเซียนั้นมีทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สีแดง สอง สีขาว สาม สีน้ำเงิน และ สี่ สีเหลืองค่ะ เมื่อเรารู้จักสีของธงประเทศมาเลเซียแล้ว เราก็จะมาดูความหมายของสีธงกันนะคะเด็กๆ แถบริ้วสีแดงและสีขาวทั้ง สิบสี่ ริ้ว หมายถึงสถานะอันเสมอภาคของรัฐสมาชิกทั้ง สิบสาม รัฐภายในประเทศมาเลเซียค่ะ ต่อมาเราจะมาดูดาว สิบสี่ แฉกสีเหลืองที่เด็กๆเห็นอยู่นี้นะคะ หมายถึงความเป็นเอกภาพในหมู่รัฐดังกล่าวทั้งหมดค่ะ ข้างๆดาว สิบสี่ แฉกเป็นพระจันทร์เสี้ยว หมายถึงศาสนาอิสลามอันเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศมาเลเซียนะคะ และเมื่อนำมารวมกันนะคะ พระจันทร์เสี้ยวและดาว สิบสี่ แฉกจะสื่อถึงผู้เป็นประมุขแห่งสหพันธรัฐค่ะ และสีสุดท้ายนั่นก็คือสีน้ำเงินนะคะ หมายถึงความสามัคคีของชาวมาเลเซียนั่นเองค่ะ และอีกประเทศหนึ่งนะคะที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นั่นก็คือธงของประเทศเมียนมาหรือพม่าค่ะ เด็กๆลองช่วย teacher นับสิคะว่าธงของประเทศเมียนมานี้มีทั้งหมดกี่สี เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ หนึ่ง สีเหลือง สอง สีเขียว สาม สีแดง และสี่ สีขาว รวมแล้วทั้งหมดมีสี่สีนะคะให้เด็กๆสังเกตนะคะ สัญลักษณ์ของประเทศเมียนมานี้จะมีรูปดาวดวงใหญ่มาก อยู่ตรงกลางสีขาว และมีแถบด้านหลังสามสีที่สวยงามมากเลยค่ะ โดยด้านบนจะเป็นสีเหลือง ตรงกลางสีเขียว และด้านล่างของธงจะเป็นสีแดงนะคะ เรามาดูความหมายของสีธงแต่ละสีกันบ้างดีกว่าค่ะเด็กๆ เราจะเริ่มจากสัญลักษณ์ดาวห้าแฉกสีขาวขนาดใหญ่ตรงกลางผืนธงนั่นเองนะคะ หมายถึงสหภาพอันมั่นคงในความเป็นเอกภาพของสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา แถบด้านบนสีเหลืองของธงหมายถึงความสามัคคีของชาวพม่ามาค่ะ แถบตรงกลางธงนะคะ สีเขียว หมายถึงสันติภาพความสงบสุข รวมไปถึงความอุดมสมบูรณ์ต่างๆ ในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาค่ะ และสีสุดท้ายด้านล่างของธง นั่นก็คือสีแดง หมายถึงความกล้าหาญความเข้มแข็งเด็ดขาดที่ชาวพม่ามี
เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กับวิธีการสังเกตธงของประเทศมาเลเซียและประเทศเมียนมา เพราะว่ามีสัญลักษณ์บนธงที่แตกต่างกันและมีสีที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนเป็นเด็กที่ช่างสังเกตนะคะ จะดูรู้ง่ายมากเลย เด็กๆจะสามารถตอบได้เลยค่ะว่าวันนี้ที่เราเรียนมานั้นธงอะไรแตกต่างอย่างไร ธงแบบนี้มีสีอะไรบ้าง และในวันนี้ teacher ก็จะขอฝากการบ้านไว้ให้กับเด็กๆป .หนึ่ง ที่ช่างสังเกตทุกคนค่ะ นั่นก็คือให้เด็กๆวาดภาพธงชาติและระบายสีให้ถูกต้องตามสีของธงชาติจริงๆของประเทศนั้นๆ จากนั้นให้เด็กๆเขียนชื่อประเทศใต้ธงชาติมาด้วยนะคะ teacher จะได้รู้ว่าเด็กๆมีความเข้าใจในสิ่งที่เรียนรู้ไปหรือไม่ teacher ก็ขอฝากการบ้านไว้ด้วยนะคะ และเดี๋ยว teacher จะรอตรวจค่ะว่าเด็กๆคนไหนเป็นเด็กช่างสังเกต สำหรับวันนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ๊ะ